ในอ้อมกอดพี่เคยมีเจ้าโซ อิงอุ่น รอยรักละมุนอุ่นเหลือเมื่อแอบ การดา ฝากรอยสัมผัสกอดรัดเสน่หา สองเราร่วมชีวา สัญญาด้วยใจตรงกัน ในอ้อมกอดพี่คนดีเบื่อแล้ว หรือเจ้า จึงทิ้งเพียงเงายั่วเย้าใจพี่ รำพัน กลิ่นนวลเนื้อนางช่างเหมือนกระแจจัน หอมยังกรุ่นผูกพัน แต่เจ้านั้นมาร้าง ไป ขาดเจ้าไป หัวใจพี่เศร้าโศกครวญกลิ่นแก้มเนื้อนวล ยังชวนให้พี่ฝัน ใฝ่ แค้นใครเขา ผูกมัดเจ้าอยู่หนแห่งใด โปรดเถิด ดวงใจโปรดคืนกลับในอ้อมแขน พี่ ในอ้อมกอดพี่ยินดีต้อนรับ เจ้าอยู่ คอยรับชื่นชูเจ้าเหมือนเคยอยู่ เดิมที อกใครในเล่าเท่ารักที่พี่มี รักในอ้อมกอดพี่มอบเป็นพลีเพื่อนน้อง เอ่ย ขาดเจ้าไป หัวใจพี่เศร้าโศกครวญกลิ่นแก้มเนื้อนวล ยังชวนให้พี่ฝัน ใฝ่ แค้นใครเขา ผูกมัดเจ้าอยู่หนแห่งใด โปรดเถิด ดวงใจโปรดคืนกลับในอ้อมแขน พี่ ในอ้อมกอดพี่ยินดีต้อนรับ เจ้าอยู่ คอยรับชื่นชูเจ้าเหมือนเคยอยู่ เดิมที อกใครในเล่าเท่ารักที่พี่มี รักในอ้อมกอดพี่มอบเป็นพลีเพื่อน้อง เอ๋ย